ก็ขอกลับสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับมาพบกับผมกับ Zone of Gamer วันนี้ก็ได้เวลาแจกของแล้วนะครับผม กับ 600 Subscribe นะครับผมแล้วก็จะมาแจกกัน6 Warlock มี Warp มี สีฮูนนะครับผมเย่เย่วู้ เย่มาแจกของกันนี่ก็เป็นเวลาเที่ยง 55 นะโอ้ late มาเยอะเลย นะครับ ก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับผมคลิกอ้อ go มาเราจะมาดูในแบบของการ slow motion กันนะครับ ไปกันเลยครับ go go ไปไปไป ไป มา ก็ของที่เราจะแจกกันวันนี้นะครับผม อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับ มา 7 6 5 4 3 2 1แป๊บนึงดูก่อน โอเคคนน้อยแล้ว 1ทับเลท5เอ๊ะแป๊บนึง เลท5ครับเลท5เลท5เขารีคอร์ครับแล้วก็เต็ม พร้อม เต็มพร้อม แล้วก็ เริ่มครับ
She watched the world as it slowly slipped away, lost all her dreams in the ocean. She sees his face, feels his touch on her hand, remembers when she had everything. One day she will again. I heard the sound, saw the flashing light, watched the day turn into night.
ก็การแจกเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมมาเม้นนะครับว่าใครได้อะไรมาอวดมาเม้นได้นะครับผมก็สำหรับตอนนี้ Zone of Gamer ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะครับ700 subscribe เราแจกกัน7 Warlock นะแน่นอนนะครับผม ใครได้วอล์กวะแป๊บหนึ่งครับ วูวอป โอ้ LF ถ้าคุณมี 5,000 เพชรหรือ 20,000 เพชรผมแนะนำให้คุณไปซื้อ Move Door หรือไม่ก็ Bird Inficate อ่ะ เพราะ Bird Inficate มันสามารถขายได้ตั้ง 13